หลังจากนั้นติงเทียนฉวนจึงกลับไปยังจุดเริ่มต้นพร้อมฉินหยุนที่ช่วยเหลือ พยัคฆ์โลหะอาศัยอยู่บริเวณส่วนในของเทือกเขาเมฆมังกร ไม่ว่าสถานการณ์ภายนอกจะโกลาหลเพียงใด มันไม่ควรออกมาสู่ภายนอกเช่นนี้ ระหว่างทาง ติงเทียนฉวนสับสนกับเรื่องที่เกิดขึ้นนี้ไม่ใช่น้อย แล้วอะไรจะเป็นเหตุผลให้พยัคฆ์โลหะออกมากันละขอรับชินหยุนเอ่ยถาม เพื่อหลบเลี่ยงหายนะตามธรรมชาติ ใบหน้าของติงเทียนฉวนเคร่งเครียดขณะกล่าว ในเทือกเขาเมฆมังกร อาจมีเภทภัยอะไรบางอย่างกำลังใกล้เข้ามา ครึ่งวันผ่านไป ในที่สุดฉินหยุนและติงเทียนฉวนค่อยกลับมาถึงพื้นที่ป่าโล่งกว้าง ซึ่งผู้อำนวยการจางรออยู่ เกิดอะไรขึ้น บาดเจ็บหนักเลยนี่ เมื่อได้เห็นสีหน้าของผู้อำนวยการจางเคร่งเครียดขณะเอ่ยถาม บาดเจ็บโดยสัตว์ปีศาจ ติงเทียนฉวนพอตอบจบคำจึงนั่งลงกับพื้น ขณะผู้คนเริ่มกลับมา พวกเขาตอนนี้เริ่มทำการนับผลลัพธ์ที่ได้กันแล้ว สังหารสัตว์ปีศาจได้มากหมายถึงชัยชนะ สัตว์ปีศาจระดับที่สามไม่นับ เพียงนับแต่ระดับที่สี่และห้าเท่านั้น สัตว์ปีศาจระดับห้ามีค่าเทียบเท่าสัตว์ปีศาจระดับสี่จำนวนถึงสิบตัว ห้องหนึ่งไม่ธรรมดาจริงๆฆ่าไปได้ถึงสิบสองตัว ก็ควรเป็นแบบนั้นไม่ใช่หรือยังไง เจียงหลางครอบครองวิญญาณยุทธเสียง ทั้งยังก้าวสู่ขอบเขตกายวรยุทธ์ระดับที่ห้าแล้ว เขาแข็งแกร่งมาก คิดแข่งเปรียบเทียบหรือ เจียงหลางครอบครองเส้นวิญญาณสีตะวันแถมยังมีวิญญาณยุทธในตำนาน ด้วยการบำรุงหล่อเลี้ยงจากตระกูล เป็นปกติที่เขาจะก้าวสู่ระดับที่ห้าได้ก่อน นอกจากนี้ชินหยุนหมอนั่นต่างหากที่มีเส้นวิญญาณเพียงหนึ่ง แถมยังมีวิญญาณยุทธไฟระดับทองม่วงอีก เขาต่างหากจึงเป็นคนแรกที่เลื่อนพลังสู่ขอบเขตกายวรยุทธ์ระดับที่ห้าไม่ใช่หรือ บรรดานักเรียนสนทนากันจากเสียงเบาจนเริ่มดังขึ้น พวกเขาเหล่านี้ล้วนอิจฉาห้องหนึ่งที่มีผลลัพธ์ดีเยี่ยม ทั้งยังอิจฉาที่พวกเขากำลังจะได้อันดับหนึ่งไปครอง อีกทั้งห้องหนึ่งยังมีหยางฉีเย่เป็นผู้นำ หากหยางฉีเย่เป็นผู้นำให้ฉินหยุนย่อมเป็นฉินหยุนแล้วที่ครองอันดับหนึ่ง ย้ำอีกครั้งว่าหากเป็นแบบนั้นเขาจะได้รับรางวัลเพียงลำพัง ด้วยเหตุนี้ทุกคนจึงยอมรับว่าหยางฉีเย่เป็นอาจารย์ที่ดีคนหนึ่งจึงตกลงยอมรับเงื่อนไขการสุ่มสับเปลี่ยน ขณะที่จักรพรรดินีคิดขัดขวาง นางกลับกล้าเป็นอาจารย์ส่วนตัวให้ชินหยุน เรื่องนี้ทำนักเรียนหลายคนโกรธเคืองกันไปไม่น้อย พวกเขารู้สึกว่าคราวนี้เป็นจักรพรรดินีเดินเกมผิดพลาด ตอนนี้ห้องเก้านำโดยติงเทียนฉวน ขณะที่ซุยห้วยนำห้องสามทั้งยังไม่กลับมาจึงยังไม่ทราบผลลัพธ์ กระทั่งอาจารย์ติงยังบาดเจ็บชินหยุนเป็นตัวนำเภทภัยเสียจริง พละกำลังของอาจารย์ติงไม่ได้แข็งแกร่งแต่แรก ตอนนี้ยังได้รับบาดเจ็บ นี่ต้องเป็นเพราะช่วยเหลือชินหยุนแน่ เป็นเพราะมันข้าถึงต้องย้ายไปเรียนห้องอื่น ไม่งั้นข้าได้เป็นนักเรียนของอาจารย์หยางไปแล้ว กลุ่มนักเรียนเริ่มตั้งวงนินทาฉินหยุนกันสนุกปาก ร่างของสัตว์ปีศาจยังอยู่กับติงเทียนฉวน และตอนนี้เขากำลังฟื้นฟูร่างกายอยู่ ดังนั้นจึงยังไม่นำพวกมันออกมา ติงเทียนฉวนหาได้แข็งแกร่ง ทว่าเขามีความเข้าใจลึกซึ้งต่อสัตว์ปีศาจ บรรดาอาจารย์ต่างทราบว่าหากไม่ใช่สัตว์ปีศาจระดับที่แปดหรือเก้าก็ไม่สมควรสร้างอาการบาดเจ็บแก่อีกฝ่ายได้ เพราะเหตุนี้อาจารย์ท่านอื่นจึงแตกตื่นไม่น้อยที่เห็นเรื่องราวตรงหน้า อาจารย์คนหนึ่งเดินเข้าหาและพูดคุยกับฉินหยุนด้วยสีหน้าเคร่งเครียด น้ำเสียงนี้ดังไม่น้อย ฉินหยุนอาจารย์ติงบาดเจ็บได้อย่างไร ต้องเป็นเขาที่ถ่วงรั้งอาจารย์ติงแน่ อาจารย์คนอื่นแค่นเสียงเชิงดูถูก ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับนิยายเสียง หากเพื่อนๆชอบรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ